ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะจ้าวันนี้ ดูสิจ้า ฟ้าเหลียงเออเฮ้ออยู่จ้าเหลียงเออเฮ้ออยู่จ้าพี่น้องจ้ามึงเนี่ย มึงเนี่ย บรรยากาศ เป็นยังไงมันเป็นยังไงจ้าวันนี้ดูสิ ดูสิจ้านี่ ท้องฟ้า มืด ตกเย็นมาท้องฟ้ามันก็จะมืด อย่างนี้แหละจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ ดูเบิ่งแน่พี่น้องจ้า ฟ้าก็เหลียงเหลียงจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ ค่ำแลงมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปใส่ก็มืดไปเบิดจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ หลายหลายคัก มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งยามแลงค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ เหมือนฝนกำลังจะตกจ้ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้ฝนจะตกไหม เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ อุ้ย รินรินแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ รินรินแล้วจ้ะ ดูสิคะ บรรยากาศยามเย็น ว้าย ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง ลมสวยๆ อยู่จ้ะพี่น้องเนี่ย คนก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะนะทุกคน รถลาก็วิ่งเข้าบ้านกันแล้ว เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศยามเย็น ดูสิ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ มืดครึ้ม ตะวันตกดินแล้ว ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศตะวันตกดินแล้วค่ะทุกคน ค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆ นะคะ เดินมาชมดอกไม้นะคะ ดอกพุดนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สวยงาม นี่แหละค่ะ ก็มีแนวจังซี่แหละจ้ะ มาอวดพี่อวดน้องเขา เกี่ยวกับธรรมชาตินี่แหละจ้ะ ฝนรินแล้วแม่ยายประนอมก็จะเข้าไปที่พักแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนรินแล้วนะคะ ฝนตกก็เป็นตาย้านอยู่จ้ะพี่น้อง ฟ้าฮ้อง โอ้ย ฟ้าฮ้องหลาย แม่ประนอมก็สิเข้าบ้านแล้ว ฝนตกแฮงแล้ว เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วจ้ะทุกคน ดูสิคะ ว้าย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้ ลมแฮงๆ ซะพี่น้อง พาดมาแล้วจ้ะ ฝนมาแล้วนะคะ ทุกคน ดูสิคะ ได้ยินเสียงฝนไหมจ้าทุกคน พุ้นนะ พุ้นนะ ลมแฮงซ้ำดิพี่น้อง พุ้นนะ บรรยากาศลมแรงมากเลย ใต้ต้นไม้ใหญ่เราก็ย้านคือกันเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า